สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมผมมีปลาเผานะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ วันนี้เรามีปลาดุกด้วยนะครับ แล้วก็ปลานิลนะครับผม
ปลาดุกอเมซอนครับ ไปจับมาไกลมากเลยผมผมไปวันนี้ลาโรงเรียนเนี่ยไปจับมาโหเหนื่อยจริง
แล้วเราก็มีซีฟู้ดแล้วก็อันนี้อะไรนะ
อ่า น้ำจิ้มเขียว อันนี้อะไรแจ่ว
แจ่วด้วยซีฟู้ดด้วยน้ำจิ้มหวานด้วย
อืม
กินไปเลยคุณผู้ชม
มีอันนี้พี่เกม
วันนี้เขาเรียกว่าเมี่ยงปลาเผาใช่ไหมเออพี่ก็นึกอยู่ไม่รู้จะพูดยังไงเมื่อกี้ก็เลยจับ
เมี่ยงปลาเผาใช่ แต่นี่มาจากอเมซอนนะนี่
ไอ้มดแดงนี่
มาไกลนะเนี่ย
มาไหนก็
กินให้หมดอะ
มาจากไหนกินเถอะ พูดเถอะ
อืม
เดี๋ยวผมลอกหนังก่อน
โหเนื้อปลาขาวมากเลย
มานะครับผมมาเลยนนท์จัดการ อร่อยไหมดูชิมดิ
เอาอันไหนก่อนดี <laughs> เลือกไม่ถูกคุณผู้ชม
อ่าก่อนจะกินจะกินปลาดุก จะกินปลาดุกก่อนแล้วกินปลานิลก่อน
ปลาดุกเอ้ยปลานิล
มันเป็นปลาอบโอ่งนะครับคุณผู้ชมอันเนี้ย
ปลาโอ่งเหรอไม่ได้เผาเหรอ
อบบออบโอ่ง
อืม หวานเจี๊ยบ
อย่างหวาน
เนี่ยเนื้อปลามันเป็นน้ำจิ้มถั่วพี่เกม
เอาจิ้มน้ำจิ้มถั่วไงมันถึงหวาน
ลืมไปว่าน้ำคิดว่าน้ำจิ้มเขียว
วันนี้มากินปลาด้วยกันนะครับผมวันนี้เราจะมีสมองที่ดีนะครับผมไปด้วยกันกินปลานะครับผม
สายตาดีด้วยนะ แจ่วคือบ่
น้ำไม่จิ้มเลย โหระพา ได้กินโหระพานี่นึกถึงไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเลยทุกคน
เดี๋ยวผมลองแจ่ว
อีจะกินปลาดุก
แจ่วไม่ผ่าน
แจ่วต้องกินก้านี่ข้าวเหนียวจ้ำ
<laughs> มันออกเค็มๆมันแจ่วอ่ะ
ข้าวเหนียวจ้ำไหมแล้วก็กินกับปลาดุก แต่ผมไม่ชอบหวานไงถั่วแล้วก็หวานเนี่ยชอบ
นี่จิ้มอันนี้อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลยครับ ปลาดุกกระลำ
อ่ะ
ปลาดุกกระมาก
ขออันนี้สักคำ
น้ำจิ้มเด็ดนะเนี่ยไม่ใช่น้ำจิ้มไม่อร่อยนะ
นี่อร่อยไหม
อร่อยที่พูดอร่อย
อันนี้ไม่ให้ซีฟู้ดอ่ะ
แล้วนี่ไง
ยุง คิ้วคิ้ว มับนั่นแหละ
อันนี้ซีฟู้ดอันนี้อย่างน้ำจิ้มถั่วตัด
ใช่ ซีฟู้ดถั่วตัดคุณผู้ชม
น้ำจิ้มแจ่ว หน้าฝนก็เริ่มมียุงแล้วครับ
ใช่
เมื่อก่อนหน้าแล้งไม่มียุงนะเราไม่ต้องตบยุง
โอ้บ้านเราเยอะด้วยอะดียุงอ่ะป่าคุณผู้ชม
ฝนตกปุ๊บเริ่มมียุงละ
ทุกทุมเลยอ่ะ
เอาไม้ออกดู
หนัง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 เสียดาย
โอ้ย เนื้อปลาดุกหอมมาก
อ้าว โอ้กำลังจะหยิบเลย
อือหือ
ปลาดุกผมว่ามันกว่าเนาะ
อืม ปลาดุกอะไร
ดูอเมซอนแซ่บสุดยอด มาไกลมาไกล อืม อร่อยกว่า
ฮะ
อันนี้อร่อยกว่า
ไปดูอะไรกว่า
ใช่
ปลานิลเขากินมันละมั้ง
มันมันมันหวานกว่าคุณผู้ชม
อ๋อ เราได้กินปลาดุกธรรมชาติอ่ะเนื้อจะแน่นกว่านี้
ก็นี่ธรรมชาติเอามาจากอเมซอนเลย
สภาพ ดูสภาพคนไปเอามาคุณผู้ชม หน้าดำหมดเลย
ผมเกือบโดนจระเข้กัดนะใช่
อ๋อ
ว่ายน้ำแข่งมันอ่ะ
น่าจะเซ็ตเซ็ตเป็นไงจะได้บุญมาป้ากัน
โอ้ยจระเข้แบบตัวเบ้อเร่อเลย หนีมาได้คุณผู้ชม
ทำไมไม่เจอไอ้
เอาเหลือมา
อืมกินไปซะ จะได้หมดเวรหมดกรรมแล้ว ขนมเส้นนะขนมเส้น
อ๋อมา วับโคตรน้ำจิ้มขึ้นมา
ใส่อีกอย่างดี เออเอากระดูกเอาเลย ไปข้างบนก่อนนะหมามานั่งรอ
เอาเนื้อติดมานี่
มาไหมพี่
อ่า
เออมานี่ไม่ต้องยื้อไกล
ยืด
ไม่ต้องยื้อไกล แต่เฮียอร่อยมากเลยครับทุกคนปลาดุกอร่อยมาก
ปลาดุกมิสเตอร์มิกไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
คนละคนละเจ้ามิตรมิกไม่ขายปลาดุกเนี่ย
อ๋อ
อืม ปลาดุกมันหอมกว่า
ใช่มันหอมกว่ามันมันกว่า
หอมมาก เติมเติมเติมปลานิลเข้าอีก
เฮ้ยลองนะผมว่าต้องลองสองปลาอะไรงั้นอ่ะ
สองปลาเลย
แหมคุณผู้ชมนี่
ทั้งมันทั้งหอม ทั้งหนึบ
น
อืมี่
โอ
โอ้้ย
ยน้ำจิ้มมันไม่เผ็ดก็ต้องกินอย่างนี้
เปียงจะละ นี่จิ้มนี่น้ำจิ้มแจ่ว ผักชี ปลาดุกมันต้องเป็นในปลาดุกในรัสเซียตัวเท่าขาอะไรเงี้ยเนาะคุณผู้ชมนี่เลยเมี่ยงปลาเผาปลาดุกเผาตัวเท่าขา นี่เขายัดตะไคร้มาเนี่ยคุณผู้ชมนี่
อืมอ่าระวังก้างนะ มันอยู่ก้างเยอะมากเลย
ปุ๊บ น้ำจิ้มเขียวอร่อยมาก แล้วก็จุ่มกับน้ำจิ้มนี่อีกสองจิ้ม
อืม ว้าว โอ้ชอบน้ำจิ้มอันนี้มากเลย แกะตรงนี้เหรอ
ฮะ ยิกเอา
ตัวนี้ดูเนื้อเยอะมันก่อนเนี่ย
ตัวใหญ่กว่า
ใช่เยอะกว่า อืม
โอ้ยจริงเนี่ย
เอาไม้ออกคุณผู้ชมกินยาก โอ้ยังมีเนื้อ แล้วเมื่อไหร่จะไปเก็บเห็ด
เห็นมันยังไม่ออกทุกคน
ครับ
รอก่อนดิใจเย็น ถ้าออกปุ๊บ
แต่ผมเห็นชาวบ้านเขาเก็บกันหลายคนแล้วนะ
เขาไปเก็บนู่นต่างตำบลนู่นตำบลบ้านเรายังไม่ออกเลย
หรือออกแล้วหรือเราไม่รู้
โอ้ยถ้าออกนะพี่ต้องมีเซนส์อยู่แล้ว เซนส์ลับคุณผู้ชม
เส้นอย่าง
ตอนนี้กำลัง เฝ้าเฝ้าระวังอยู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
หัวเลี้ยวหัวต่อ
เดี๋ยวมันจะมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ส่งสัญญาณให้ผมรู้ว่าเห็ดออก
อ๋อแมงที่มันร้องอะนะ ที่เกมเคยบอกอะ
อืม
มันร้องไง หรือว่าร้องเหมือนแมลง
ลองปีดปีด
อ๋อแมงปีด
ไปก่อนปีนี้ออกก่อน
ได้ถ้าออกก็ไปถ้าพี่เกมพาไปนะ
ขาดโรงเรียนเลยเหรอ
ยอมขาดเรียนอ่ะเอาลาเขาวันนี้ไปเลยหรอก
เมื่อก่อนผมเห็ดออกผมก็ขาดเรียนนะคุณผู้ชมไปเก็บเห็ด เพราะว่าไปเรียนได้ก็ไม่ได้ความรู้มาหรอก
ก็ไปเราไปวันเสาร์ก็ได้นะ
หัวไม่รับ
เอา ก็เรียนก็เก็บเห็ดไง ไปวันเสาร์ก็ได้จริงอ่ะ ถ้าจะไปจริง
วันเสาร์ประตันเขาอะเห็ดโล่งหมดอะ ออกปุ๊บเขาต้องไปเลยหัวเห็ดออกเขาก็ต้องไปเลย
ไปแต่เช้ามืดเลยเนาะ
บ้านนะ บ้านนะรออีกวันนึงรอวันหยุดอะไรเงี้ยเรียบร้อยหมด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 ดอย
ผมมานอนบ้านพี่เกมอะให้พี่เกมปลุก
ออกบ้านก็ต้องออกตีห้าถ้าดอยบ้านเราเนี่ยออกตีห้า
อืม
ไปถึงนู่นก็หกโมงเช้าพอดี
โอ้ยดอยชันบ้านเราอะ
แล้วก็เช้าพอดีคุณผู้ชม เราไป เราไปตีห้าใช่ไหม เราก็ไปถึงดอยนู่นอะไปถึงป่าเห็ดอะเช้าพอดีเราก็หาเลยถ้าเรา รอเช้าไปถึงนู่นคนที่เขาไปเช้าเขาก็เก็บหมด
โอ้ยเหมือนคอนเสิร์ตอะ
เออคน
เซลเซลเซล
ยิ่งกว่างานวัด
เยอะมาก
คนเยอะ เราต้องไปเช้าเช้า ไปนอนเลยยิ่งดี
อืมนอน
ไปนอนรอ
เหมือนปีนั้นที่ไปเกมไปเก็บเห็ดเลยนะ
แล้วก็
บนดอยใช่ไปนั่งแคมป์ข้างบนคุณผู้ชม
อันนั้นพี่ไปก้านเลยนั่นน่ะไปส่องเอาตอนกลางคืนเลย
มันไข้เลยผมอะ <laughs> มาอีกวันนึงอะ
หัวยังอ่อนอยู่
อ่า
กินยากจังเลย หัว อะไร
เออบอกเนี่ย
เออนั่นหัวน้ำมันดี เป็นเด็กเป็นเล็กกินหัวนั่น จะได้มีประโยชน์ หัวเดี๋ยวเราจะได้มีสมองที่ดีกินหัวปลารู้ไหม
กินเนื้อสิเนื้อมีโปรตีนมี
ก็หัวมันก็มีเนื้อนะคุณผู้ชมเนาะ เออ
มันไม่เท่าตัวตัวมันเยอะกว่า
ไม่ได้เยอะหรอก
ปลานิลนี่ผมห่อกลับบ้านอย่างนั้นละ
พี่ยังไม่กินตอนกิน
<laughs> สลัด เนี่ยมันต้องเมนูนี้เข้ากับสลัดมากเลย อ่าง
ก็คนคนฟันดีอ่ะคนไม่ได้จัดฟันเราก็เคี้ยวบดได้ง่ายอ่ะ
หล่นแล้วหล่นแล้ว
เออ ผมมันจัดฟันเนี่ยคุณผู้ชมมันมันก็เคี้ยวง่ายไอ้เคี้ยวยากไง บดไม่ค่อยละเอียด
อ๋อ
อืม
มันเป็นอย่างมันๆเนี่ย
มันปลาไม่ได้หรอก
อืมอืมอร่อย
หอมห่อนี่ก็มีดอก เนี่ย
อย่างว่า
หอมห่อเนี่ย
ภาษาบ้านเขาเรียกว่า อ่า พี่ไม่เด็ดกินแต่พี่หูด อืม
โหดเขาบุตรรุดเข็มซี่เองอะ
ไม่หลุดหรอกคุณผู้ชม
ไอ้โลไอ้ไอ้ซี่นี่มันหลุดไปมันเป็นอะไร
เออตอนนั้นฟันผมกินกระดูกไก่ไปใช่ไหมแล้วแบบมันทำให้ฟันคลอนอะแล้วผมก็แบบเอ้ยมันเป็นฟันน้ำนมเมื่อเปล่าก็เลยดึงออก
นะ อืม
เออแกก็ไม่ขึ้นเลย
เอามือดึงเลยนะมันรุดเลยเหรอ
เอาไว้มันก็เจ็บอะคือเราเคี้ยวข้าวแล้วข้าวเม็ดข้าวอะไรมันไปโดนอะมันทำให้บวมอะ ผมมันตัดปัญหาเอาดึงออกเลย
คนสมัยก่อน เวลาฟันโยกนะ
มัดขวดน้ำ
สากคกเขาบอกว่าสากคก
เออ
ยายผมบอกมัดติดสากแล้วก็ เคลี้ยงเลยนะคุณผู้ชมเคลี้ยงปุ๊บมันก็หลุดมันก็ดึงฟันแล้วปุ๊บ
ก็
เขาโบราณเมื่อก่อนอะ แล้วก็ต้องไปโยนบนขึ้นบนหลังคาด้วย โยนฟันเก่า
แต่แต่สมัยนี้รู้ไหมมันคือเป็นยังไง ก็คือนางฟ้าฟันน้ำนมไงคุณผู้ชมก็ต้องเอาใส่ใต้หมอน <laughs> เคยดูไหม
บ้า
นางฟ้าฟันน้ำนมอ่ะ
บ้า
เขาจะเอาฟันเราไปแล้วเอาตังค์มายัดให้ไง อะไร
เมื่อก่อนฟันหลุดไอ้ยอกหลุดปุ๊บก็โยนขึ้นหลังคาเอาไอ้อย่างก็เอาเขี้ยวเก่าไปเอาเขี้ยวไม้คือไม้แก
อ๋อ
เออ
คำโบราณเลยเนี่ย
เออโบราณ สมัยนี้ไม่อะ
มีแต่นางฟ้าฟันน้ำนมอ่ะ
มีแต่ นี่นี่อันนี้นะไม่ได้ทำคุณผู้ชมฟันเลยไม่ขึ้น
ก็ฟันที่หลุดออกไปผมก็ยังเก็บไปอยู่วันทุกวันเนี้ย
อืมแล้วเป็นไงมันผุหรือมันเป็นไง
มันผุเป็นโพรง
เออมัน
ฟันมันผุเป็นโพรง มันไปกัดกระดูกไก่ไงมันทำให้เลยคอนทีเนี้ยพอฟันคอนปุ๊บกินอะไรไปมันโดนแล้วมันเจ็บอ่ะ
เอา
อ้าวอ้าวอ้าวเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
อะไรเอาอ้าวนะ
อือ
เอาง่าวอะไรเนี่ย
บอกว่า ล้อหลบอ้าว
อ๋อ
อืม
หูแว่วนะ
หูแว่วหูหาเรื่องไงคุณผู้ชม บอกว่าผมว่าโง่ แต่ก็โง่อย่างมั้ง
เดี๋ยวนะ
โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินปลาเผาด้วยกันนะครับวันนี้กินเมี่ยงปลาเผาสองปลาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดุก
อร่อยมากครับ ปลาดุกเผา
แล้วก็ปลานิลนะครับผมปลาดุกอร่อยนะ
ปลาดุกเผาปลานิลอบ
ใช่ เมื่อก่อนเราก็กินแต่ปลาดุกเนาะเอ้ยไม่เรากินแต่ปลานิล
ใช่
ปลาดุกไม่เคยกินแล้วก็เอาปลาดุกมากินบ้าง
มาฟิวชั่นกัน
ปลาดุกอร่อยมากเลยคุณผู้ชมโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์
อร่อยมาก เรื่องหัว
กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับบ๊ายบาย
บ